สวัสดีค่ะ อาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาหรือการแพ้ยาบางชนิด อย่างเช่น เกิดอาการแพ้บวมเห่อขึ้นทั้งตัว จากความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และทางด้านการแพทย์ สามารถบอกได้ด้วยการตรวจทางพันธุกรรมของผู้ป่วยว่าแพ้ยาอะไรหรือไม่ค่ะ การแพ้ยาไม่ว่าจะรุนแรงหรือไม่ก็ตาม แต่ละครั้งนั้นต้องเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายมากมาย แต่ในยุคปัจจุบันทางการแพทย์ได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย มีการตรวจทางด้านพันธุกรรม หรือตรวจยีนส์เพื่อดูว่าใครมีแนวโน้มที่จะแพ้ยาใดบ้าง ได้มีการประมาณกันว่าการตรวจยีนส์เพื่อให้รู้แน่ว่าคนไข้มีโอกาสที่จะแพ้ยาอะไรได้บ้างนั้น ช่วยชีวิตคนเอาไว้ได้ถึงประมาณ 2 ล้านคนทั่วโลกคิดเป็นค่าใช้จ่ายก็นับเป็นเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะการแพ้ยาที่รุนแรงทำให้เกิดอาการช็อกนั้นอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้น ปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ในเรื่องการตรวจยีนส์ก่อนให้การรักษา ประเทศไทยจะก้าวออกสู่เวทีโลกในเรื่องเภสัชพันธุศาสตร์ โดยศูนย์ความเป็นเลิศทางชีววิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ได้สนับสนุนให้มีการศึกษาผลของยีนส์กับยาหลักได้ถึง 8 โรค ก่อนที่จะจัดยารักษาให้ตามยีนส์นั้นๆ เช่น โรคทาลัสซีเมีย โรคเบาหวาน ภูมิไวเกิน ข้ออักเสบ พร่องโปรตีน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเรามีชุดตรวจยีนส์ว่าผู้ป่วยแพ้ยาตัวใดบ้าง ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายถูกกว่าของต่างประเทศ ในอดีตนั้นเราไม่สามารถรู้หรือทำนายล่วงหน้าได้ว่าผู้ป่วยจะมีโอกาสแพ้ยาชนิดใดบ้าง แต่หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ประสบความสำเร็จในการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ และการค้นพบยีนส์ที่เกี่ยวข้องกับอาการแพ้ยาบางชนิด ในปัจจุบันแพทย์จึงสามารถทำนายความเสี่ยงในการแพ้ยาบางชนิดของผู้ป่วยได้ก่อนทำการรักษาหรือการจ่ายยา ปัจจุบันประเทศไทยเริ่มมีการศึกษาทางด้านเภสัชพันธุศาสตร์เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับยีนส์ที่เกี่ยวข้องกับการแพ้ยา และวิธีการตรวจเหล่านี้ทำได้ไม่ยาก โรงพยาบาลเกือบทุกแห่งสามารถทำได้ และตรวจคัดกรองผู้ป่วยที่มีโอกาสที่จะแพ้ยาก่อนทำการรักษา ซึ่งจะช่วยให้มีการรักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีความปลอดภัยต่อผู้ป่วย ช่วยลดอัตราการสูญเสียชีวิตจากการแพ้ยา และที่สำคัญก็คือช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาที่เกิดจากการแพ้ยาค่ะ